สวัสดีค่ะ แม่มดเอมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดฝากเพื่อนๆติดตามเพจ Witch Aim Tarot ด้วยนะคะ จะมีการลงดวงความรักแบบรายวัน ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวค่ะ ติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ทุกการรับชมและคอมเมนต์ดีๆที่ส่งถึงกันนะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ในช่วง สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอทราบพลังงานความรัก ของชาวราศีพิจิกด้วยค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพิจิกไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Seven of Cups พร้อมทั้งมี Nine of Cups เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ และเป็นคนที่มีความมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ มีหลายคนเข้ามาให้คุณเลือก มีคนเข้าหาเยอะ แต่ตัวคุณยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะคะ เหมือนกับว่าคนที่เข้ามายังไม่ใช่ ยังเป็นคนที่ไม่ถูกใจสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับการย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน หรือมีการเดินทางที่เกี่ยวกับงานเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้นะคะ คุณยังไม่มีเวลาที่จะสนใจในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีความรู้สึกให้กับใครบางคนนะคะ เป็นความรู้สึกที่ รู้สึกถึงความเข้ากันได้เป็นอย่างดี ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวเขาแบบรวดเร็วนะคะ ต้องการที่จะมีสถานะที่ชัดเจนกับตัวเขา คุณและเขามีอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะคะ และมีเคมีที่ดึงดูดกัน ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณอาจจะวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง อยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความรู้สึก หรือเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะแม่มดมองว่าตัวคุณและตัวเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการแยกห่างจากกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะใช้เวลา ตอนนี้ไปกับเรื่องงานมากกว่า ให้ความสนใจกับเรื่องของการงานมากกว่านะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวคุณและเขายังไม่มีสถานะที่ชัดเจนต่อกันนะคะ ตอนนี้ตัวคุณก็กำลังมองดูอยู่นะคะ ว่าจะสามารถทำอะไรเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มีสถานะที่ชัดเจนต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เพื่อดูสถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ ขอทราบพลังงานความรัก เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกค่ะ สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้เดวิลนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ แล้วก็เขา มีความรู้สึกกับตัวคุณ อย่างมากนะคะ คิดแต่เรื่องของคุณตลอดเวลานะคะ รู้สึกอึดอัดเหมือนกับยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังหาทางออกให้กับความรักครั้งนี้ไม่ได้ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ คิดอยากที่จะมีความสัมพันธ์ทางกายกับตัวคุณ ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวคุณนะคะ ตอนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากอยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่าตัวเขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไงกับความรู้สึกที่มีกับตัวคุณนะคะ ยังจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วก็เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร เป็นผู้ใหญ่ อายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ เป็นคนที่มีฐานะการเงินและหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ เป็นผู้ใหญ่มองความรักแบบระยะยาว พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะใส่ใจคุณนะคะ พร้อมที่จะ support คุณในทุกๆเรื่อง เป็นคนที่ไม่แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดความในใจที่มีกับตัวคุณนะคะ แต่เขาต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ทางกายกับตัวคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาควบคุมความรู้สึกนี้ไว้ ไม่แสดงความรู้สึกออกมามากจนเกินไปนะคะ เขามีความขัดแย้งกันในตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็รู้สึกเบื่อนะคะ ในเรื่องของความรัก ยังไม่อยากที่จะสนใจความรักในเวลานี้นะคะ เขามีความรู้สึกที่อยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ ต้องการที่จะเคลียร์สถานะให้ชัดเจน เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะติดต่อมาเพื่อเคลียร์ความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในใจของเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความสนุกสนานร่าเริงนะคะ เป็นคนที่มีทัศนคติในด้านบวกเป็นอย่างดี สามารถส่งต่อกำลังใจ ส่งต่อคำแนะนำและทัศนคติในด้านบวกไปให้กับคนที่อยู่รอบข้างได้เป็นอย่างดี เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขนะคะ เมื่อเขาได้พบกับคุณ เขารู้สึกว่าตัวเองจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น มีความร่าเริงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่ รู้สึกถูกชะตากันตั้งแต่แรกเจอนะคะ เป็นคนที่ มีความรู้สึกกับตัวคุณ และต้องการให้คุณเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขานะคะ เขาคนนั้นของคุณ คนที่มีจิตใจดี คนที่มีจิตใจของผู้ให้ เป็นคนที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ เหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะดูแลและช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่องนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้น แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Super Attractor นะคะ เพื่อส่งต่อกฎของแรงดึงดูดเกี่ยวกับความรักให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ My greatest spiritual shift don't come from through force, they come through freedom นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวคุณ ไม่ได้มาจากการถูกควบคุมนะคะ แต่มันมาจากความเป็นอิสระนะคะ แม่มดขอใช้ไพ่ Romance Angel เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ฮันนีมูนค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะใช้เวลาในช่วงวันหยุดกับคู่ของคุณนะคะ เพื่อปรับความเข้าใจในเรื่องที่ติดค้างกันนะคะ Children ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณและเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีลูกติดนะคะ หรือมีลูกติดด้วยกันทั้งสองฝ่าย หรืออาจจะเป็นที่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีนิสัยเป็นเด็กก็เป็นได้นะคะ เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ Stay optimistic about your love life ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณมีทัศนคติในด้านบวกเกี่ยวกับความรักนะคะ มีความเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับทัศนคติในด้านบวก จักรวาลพร้อมที่จะนำความรักที่ดีและคนรักที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ Retreat ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะปลีกตัวใช้เวลากับคู่ของคุณเพื่อปรับความเข้าใจกันในสิ่งที่ยังติดค้างนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่มีใครไพ่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพูดคุยกับตัวเอง ฟังเสียงเรียกร้องจากหัวใจของตัวเองนะคะ Engagement ค่ะ แม่มดยินดีด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะสามารถพัฒนาไปจนถึงการมีสถานะที่ชัดเจนต่อกันได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบของสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินใจชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ